เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นคนป่าเลยวันนี้ครับอยู่กับ Minecraft ซีรีส์โปรเจกต์
<laughs> พิเซมอน
กาแล็กติก
นะครับผม
อ้าว
วันนี้ครับผมจะบอกว่ามีคนมาเพิ่มนะครับเป็นน้องใหม่ของเราที่อยู่ในกลุ่มเรา
อ่ะ ครับผม
เว็บอาจจะยังไม่มาเว็บแม่งหายไปนานมาก
เป็นน้องใหม่ของเราที่กลุ่มเราซึ่งนานมาแล้ว
ครับก็ชื่อว่า 13 ea นะครับผมที่เราชอบเรียกกันว่าเฟิร์สแต่จริงๆมันชื่อตีครับนะครับเราจะกลับสู่
ครับผม ครับใช่ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หมวดเดิมก็ผมเรียกมันว่าตีเหมือนเดิม
โคตรงง
ครับ
นะครับ โอเค part นี้ครับผมเราเคยบอกคนว่าเราจะทำเครื่อง
เป็นไร
เครื่อง
ผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์ นะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าพวกเราเนี่ยอยากได้อีวุยกันมากนะครับพวกเราผมเลยว่าเฮ้ย
ทำขาดแคลนพี่
ทำเครื่องผสมพันธุ์กันดีกว่าไหมจะได้แบบมันจะได้แบบจึกดีจึกดีกันนะครับ เครื่องผสมพันธุ์ครับทำไม่ยากครับผมนะครับ
ทำไงวะพี่
เฮ้ยเนื้อ ทำไงพี่
ทำไงก็ใช้
ใช่
เจ้าตัว PC 1 เครื่องนะครับแล้วก็ใช้ไอ้ lamp stone อะไรที่เครื่องทิปไอ้เครื่อง
แกะ
สูบฉีดลูกสูบ โลโก้กดท้อง นะครับ
ชื่ออะไรมันชื่ออะไรเครื่องมันชื่ออะไร
เดี๋ยวลงน้ำก่อน
เครื่องก็มัน PC ไง PC อะ
ไม่เครื่องมันอะเครื่องผสมอะ
ฮะ
ชื่อเครื่องผสมอะ
เครื่องผสม
ชื่อเครื่องผสม
คือเครื่องผสม
ชื่อเครื่องผสมไปดูแป๊บ
ฮะ
อ่ะ
เครื่องฟักไข่
เออนี่ไงมี ครับไกด์เปิดดูแป๊บ
เครื่องฟักไข่
เครื่อง
อัตโนมัติ
ฟักอยู่
โอ้โห
นี่ป่ะ lunch box ป่ะ
หูโยกเลย
ใช่จริงด้วย มี piston มี
เจออันเจอ
PC แล้วก็มี flower pot ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
อืม
โอเค
โอเค
ร้าน
เจอแล้ว
ทำเป็นคนละเครื่องเลยก็ได้ครับทำเป็นคนละเครื่องเลยก็ได้
ไหนอะพี่
เพราะยังไงก็ต้องแม่งใช้ของใครของมันเยอะแต่ PC รบกวนคราฟกันเองนะครับอย่าไปขุดของแถวบ้านมาใช้นะครับ เดี๋ยวจะไม่มีใช้หรือว่าบินไปแถวบ้านตรงอื่นก็ได้โอ้โหกูว่าแล้วมันต้องแบบว้าวกลับมาบ้านแรกกันกูว่าแล้ว
<laughs> ใช่เหรอพี่
ไม่ผมครับมาวิ่งกลับมาเอา piston อ่ะพี่
อ๋อพี่เอาคิตตันเหมือนกัน
ตันไป
เอาบ้านแรกมาโอ้
โอเคขอบคุณครับ
คิดถึงมากเลยพี่
ตอน
นี่เลยผมไม่ขุดไหนไกลขุดนี่เลย
บ้านหลังแรก
เดี๋ยว part หน้านะครับเดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยเอาด้วย
เราว่าเราต้องมีกระเป๋า
<laughs> เฮ้ยเอาในบ้านด้วยเอาในบ้านด้วย
พี่ว่าเราต้องมีกระเป๋าติดตัวแล้ว
ในบ้านเก็บไว้ใช้บินไปที่อื่น
บินไปที่อื่นเลย
อ้าว
เมื่อกี้มันเยอะเกิน
ทางงาน
พี่จริงๆนะแนะนำอ่ะง่ายๆเลยเว้ยบินไปที่อื่นดีกว่าเพราะที่อื่นมันมีหมดเลยเว้ยมันมี
อ้าว
PC มีเครื่องสูบมีหลอดไฟมีครบเลย
ใช่เอ้ยพี่เราไม่มีบิกนี่หว่า
กระถางอ่ะแต่ขุดได้ไอ
เฮ้ย ตัวน่ารัก
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยแรตต้าตบแม่ง
แต่ไอดินเหนียวเนี่ยเราต้องไปหาจริงว่ะดินเหนียวเราไม่มี
ดินเหนียวเดี๋ยวผมไปหาเลยดีกว่าเพราะจำได้ว่าเคยเจออยู่
โอเคนั้นเดี๋ยวพี่ บินไปหาพีซีแล้วกันโอเคป่ะ
อ้าว
อ่าฮะ
งั้นนิฟลงไปหา
ผมขาดดินเหนียวอย่างเดียวแล้วพี่เพราะว่า PC ผมมีละ
นิฟลง โอเคนิฟลงไปหาไอ้นั่นอะตามน้ำอะพวก
ลงไปหาไหนพี่
เฮ้ยเฟิร์สจะไปหา
ใช่ใช่ใช่ตามน้ำ
ตามน้ำอะพวกหินกรวดอะไรเงี้ย
อ้าว อ๋อ
ไม่
ไปป่ามิวส่วน
กาเวลอะนะพี่
มันคือดินเหนียวมันคือดินเหนียว
มากป่า ไปป่ามิวเจออะไร
D H
เจอดินเหนียว
โอเคใช้เยอะนะใช้เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่น่าเจอเยอะด้วย
ใช่ 4-5 คนก็ทำ4-5 เครื่องกันไม่ต้องมาแย่งกันผสมพันธุ์
เออ แล้วจัดเย็นจังวะ
โอเคฮะเดี๋ยวเราขี่ฟินเซอร์นะครับผมที่นัดจับมาได้ให้เรานะครับขอบคุณนัดมากๆนะครับเราก็โดนโดโปเกมอนนะฮะไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม นะฮะอยู่พวกเราเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือป้องหลับครับผม
มีคนมาเพิ่ม <laughs>
เพิ่มเติมคือป้องหลับ
เพิ่ม
เพิ่มเติมคือพูดไม่ค่อย
เออ
เฮ้ย
ได้
พูดแล้วพี่อยากกินซูชิว่ะตอนเนี้ย วาซาบินิดหน่อยนะนิบ
อืม
พรุ่งนี้ไหมพี่พรุ่งนี้
อีกแล้วเหรอพี่
เฮ้ย
ลิ้นจี่
เล่นจี
เดี๋ยวเราเอารูปพี่นี้ไปด้วย
เอาลิ้นจี
เฮ้ย
่
ใครไม่มาไปเอารูปคนนั้นไป
นิบว่า นิบบอกว่านิบกูก็จะออกเหมือนกันนิบบอก
เออรอบนี้
<laughs>
ไม่แน่เลย
ผมว่าผมก็จะออกเหมือนกัน
จับแง่งนะโอ้
อยากกินซูชิอ่ะตอนนี้อยากกินซูชิวาซาบิอ่ะ วาซาบิ
อืม
ลิ้นจี่
กิน5 บาทก่อนนะพี่
ฮะ
แก้ขัดแก้ขัด
ไม่เอา5 บาทไม่รสชาติต้องกินแบบชิ้นละ180อย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
พี่ไปกินกับป้องมาไงพี่ไปกินกับป้องมา
เอาเงินไหนไปจ่ายวะนั่นน่ะ
<laughs> ก็พี่ไปกินกับป้องมา4 ชิ้น300 บาท
อ๋อซูชิโอแน่เลย
ไม่ใช่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเลยพี่พายป้องไปกิน
อ๋อ
ข้าวแกงกะหรี่เว้ย
แกงกะหรี่เลยเขาพูดถึงซูชิมึงแกงกะหรี่เฉยเลย
กะหรี่ปั๊บ
ไม่ข้าวแกงกะหรี่ไอ้ร้านไงตรงสุขุมวิท
<laughs> กะหรี่เฉย
อ๋อไอ้พร้อมพงษ์เอ้ยพาไปกินเดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวพาไปกิน
อ๋อ
ไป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 พรุ่งนี้เลยนะ
ไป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 
เอาบ้าจัดมาพรุ่งนี้เลยป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอาล่ะว่า
ได้
พรุ่งนี้เลยเหรอ
นัดเอานัดนัดเอานัด
เออ ที่ไหนนะ
พร้อมพง
ที่คุมบีด
พร้อมพงพร้อมพง
เออแถวนั้นแหละ
ก็เคยเลยทองหล่อมานิดนึง
เออ
เสร็จแล้วก็จะเจอทองสวย
อืม
<laughs>
สัก
แล้ว
แล้ว
พักหนึ่ง
แล้วเขาจะไป
ทอง
เจอ
หาทอง
ขี้เหร่
เกย์
ม้วน
ทองม้วน
จะไปแวะกินทองม้วน
จะมาไหมนัด
หืมไม่รู้
มาแล้ว
มาเปล่าจานเท่ากะละมังกูบอกเลยเลยบ้านพี่เป้มาสถานีเดียว
การน้ำกระ
ไม่รู้
จริงๆเลย
ยังให้คำตอบไม่ได้
นี่เราจะทำอะไร
พี่โบ๊ทบอกขอเยอะใช่ไหมดินเหนียวอะ
อ๋อ
จัดให้
ได้มาเท่าไหร่
น่าจะได้เป็นร้อยแล้ว
ได้มา4 กล่อง
นี่
อ๋อฮะ
จับตัวบินให้หน่อยสักตัวหนึ่งดิจับไม่ได้เลย
ยังไม่หมดด้วย
อ๋อตัวนั้นนะนะเดี๋ยวจับให้
4 กล่องยังไม่หมดด้วยมีอีกเยอะ
ดีมากดีมากเอา
นี
กำลังขุดเรื่อ่ย
มาเยอะ
เจ้านก เจ้านกโง่
ๆเฮ้ยไหนๆก็
ๆเอา
จับมีคนที่ไฟแป๊บ
ขุดละตัดต้นไม้ด้วยดีกว่า
แล้วปลาบอลไปไหนวะเรา
โอ้ย
ไม้แม่งหมดละตัดต้นไม้แป๊บ
ไม่ปรับบอล
โอเค
ไปอ้าว
เลยดีกว่า
ทิ้งอะไรเดี๋ยวเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะทิ้งอะไรคือแบบของมันแบบเยอะมากไม่อยากจะทิ้งอะไรทั้งนั้นเลย
นี่
เดี๋ยวก็จับคอยคิงแม่ง
ทิ้งขวานแล้วกันครับ
อืม
เฮ้ยค
จับคอยคิง
อยคิงเก่งนะเว้ย
ใช่ใช้ท่าดุกดิกอะ
ดิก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 
ดิกดิกดิกชนะเลย
เหรอ
<laughs> เขาชนะเลยใช่ไหม
ใช่แต่ดุกดิกทีหนึ่งคู่ต่อสู้นี่ลงไปนอนเลย
แบบกูเบื่อแล้ว
ฝ่ายชนะ
กูเบื่อแล้วอีกฝ่ายบอก
เอ้ย
เฮ้ย
จับได้แล้ว มาเอาเร็ว
ได้เหรอ ไหน
ใช่เทรดด้วย หาตัวมาเทรดให้ด้วย
บอกว่าตัวดีๆนี่บอก
พี่นัทอย่าตีมันตัวมันน่ารัก
ไม่ต้องให้อีกตัวหนึ่งก็ได้ไม่ใช่เหรอ
งั้น
อ้าวอ้าวแห้ง
อ่ะ อ้าว
มาเทรดเทรดเทรด
ตอนนี้เรามีกี่คนนะเรามี 5คนนะครับ
หาไปกัน ไม่มีเลย
เรามี5คนเราต้องมี PC 5เครื่อง
ได้แล้วครับพี่
ผมได้มาแล้วหนึ่งเครื่อง
เอานี่แล้วกัน
โอเคนั้นพี่อยากได้4
ผมยังไม่รู้วิธีทำเครื่องเลย
แกะไว้เทแล้วกัน
โอเคพี่ได้ละพี่ได้ครบ 4 พี่ได้ครบ4เครื่องละ
หาครับใช้ไม่เจอ
เออวะไม่ได้วะ
มาสุดสวย
เฮ้ยป่าอ๋อไม่ได้วะโอเคป่าบิวมี 2
หาตัวมาเทรด โอ้ผมมีเป็น10เลยนะ
ป่ามิวมี2เครื่องนี่หว่าคือขุดได้แปลว่าขุดมาได้ครับผมป่ามิ
ไปซาฟารี
ครับจะปุ่มละ
วไฟไหม้ครับผม
อย่าปุ่มมาใหม่
พี่ไปทำอะไรป่าไฟไหม้
เฮ้ยเจอนกเอ้ยนี่พี่เจอนกพี่เจอนกพลังจิตว่ะ
บอลแตก โคตรนะ
แก่โคตรเลยอย่าง
นกพลังจิตอะพี่
เออ พี่ไม่ทำไฟไหม้มันอยู่ตรงอันนี้ไม่จับไม่เอา
จับเลยพี่ <laughs>
ไวลี่บอ ตัวแมงมุมคือพี่ไป
หนึ่ง
นี่ไงพี่
กาอูกาเย่
อ้าวนี่บัตทอม
เต็มเลยวัดทอม
โอเค
พี่โบ๊ทอยู่แถวไหนแล้ววะ
โอเค
อ๋อนกเหล็ก
PC ครบแล้ว
เฮ้ยผมเจอนกเหล็ก
PC ครบมันกว้างอ่ะควรไปสม
ขุดเพิ่มดิขุดเพิ่มขุดเพิ่ม
ไปหลังแรกเลยวะเฮ้ยป่ะวับไปหลังแรกกัน
ผมว่าจะขยายบ้าน ผมว่าจะขยายบ้านหลังนี้อยู่
รอ
ผมอยู่หลังแรกอยู่แล้วอะพี่
โอเคป่ะเดี๋ยวพี่เอาเครื่องนี้ให้ go to บ้านครับ
ที่เหมือนเห็นไทโนริต้าของใครไม่รู้
จริงๆบ้านเรานะครับผมมีสิทธิ์เกิดตัวนี้ครับผมตัวอะไรเกิดนะเฟิร์สบ้านเราอ่ะ
ลิซดอน
ไม่ใช่
อะไรอ๋อไอโซโล
บ้านเราอ่ะเทปี้เซเลปี้
เซเลปี้มา
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เซราบี้
<laughs>
บ้านเรามีสิทธิ์เกิดเซเลปี้นะครับ
อาบิโซนี่คืออะไรอ่ะ
เอ้า ตีโปเกมอนตายลาก่อน
ผมจะผสมอีวุยให้ทุกคนมาไว้ใช้นะจะได้แบบมีอีวุยครบทีมนะครับโอเค
ใช่จะได้เรียกทาสด้วย
ผมจะวางเครื่องผสมพันธุ์เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ
เอ้า อ๋อตกใจ
โอเค
<laughs>
ผมจะเลือก
พี่ ผมตกใจพี่มาดูดิ
เป็ดเยี่ยม ผมจะเลือกอีวุยนะครับ2ตัวนี้ผสมพันธุ์กันเพราะผมไม่มีอีวุยธรรมดานะครับผมเราจะเลือกอีวุย2ตัวนี้ผสมพันธุ์กัน
อุ้ย
นี่มาที่บ้านนี้
ลงมาแล้วนี่ไงพี่ลงมา
ไปก่อน
เดี๋ยวพี่วางให้นะเดี๋ยวพี่ทำพื้นที่วางให้เพราะพี่รู้ว่า ตรงเนี้ยมันต้องวางกี่บล็อกอะไรกี่บล็อกโอเคป่ะ
อ้าววางข้างนอกเหรอ
เออเดี๋ยวพี่ไปเอาบล็อกก่อน จะ
เดี๋ยวเตรียม
ไปไหนเนฟ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้แบบไม่เกินพื้นที่กันเพราะมันต้องมีพื้นที่ส่วนตัวในการ
นี่ไง
ไอเนฟเนฟเนฟเนี่ย
ผสมพันธุ์
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
อ๋อ
แล้วเวลาจับบอลนี่มัน
อ่ะพี่โบ๊ทฝากวางด้วย
โอเคได้
คือมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะเกี่ยวกับที่บอลหรือเกี่ยวเวลด้วยอ่ะ
โอ
อ้าว
จับไปด้วย
เค
ของใครของมันเหรอ
ใช่ของใครของมันเดี๋ยวพี่เอาให้พวกเราไงใจเย็นเดี๋ยวพี่
อันนี้อ่ะพี่
เครื่องมันล่องหนไปกับพื้นเลยอะ
ใช่มันจะล่องหนคิดว่าดอกไม้
เออเกียร์ดอกไม้
คิวดอกไม้
สักพักนี่หวดดอกไม้นี่งงเลยนะ
ปวดทีนี่แตกออกมารู้เรื่องเลยนะ
เนี่ยพี่ทำพื้นที่อยู่เนี่ยใจเย็น
อย่าทอสด้วยไหมพี่ต้องหาทอสด้วยมืดไปตรงนี้
ได้เดี๋ยวเอามา
1 2 3 4 5
เดี๋ยวไปดูในกล่องก่อนเก็บของ
ลงเหมืองแบบลง
1
ในกล่อง
เหมืองดีกว่า
2 3 4 5
เออบ้านเราขาดถ่าน
ลงเหมืองดีกว่า
ใช่ เดี๋ยวดูถ่านที่เหลือก่อน
หลังจากที่ไม่ได้ลงเหมืองกันมานานนะครับลงสัก part ก็ยังดี
น่าจะ7-8
ใช่
part ได้ละที่ไม่ได้ลงเมือง
โอ้โห
พอนี่ปั๊บในโปเกมอนเราต้องให้มีช่องว่างหนึ่งช่องใช่ป่ะเพิ่ม จะฟักไข่ใช่ป่ะต้องมีช่องว่างหนึ่งช่องเพื่อจะเอาไข่
มีการหันไปถามน้อง
จะ
<laughs> มีถาม
เอาไข่ไว้ในตัวเพราะเราจะได้แบบเดินฟักได้ ต้องเดินฟักไว้นะไข่อ่ะ
อ๋อเป็นแบบเรียวไรท์
นึกว่าในโปเกมอนโก
เหมือนในเกมบอยเลยเหมือนในเกมบอยเลยมันไม่ได้แบบเหมือนในโปเกมอนโกเว้ยเพราะ
ในโปเกมอนโกด้วย คล้ายๆกัน
แต่ในโปเกมอนโกมันเอามาเหมือนในเกมบอยอยู่แล้วนั่นแหละ
ใช่ แหม
เกมบอยมันต้อง
เอ
1 2 3 4 5 6 1
ไม่มีทอส
เอาถ่านในนั่นเดถ่านในเตาเผาไปใช้อ่ะ
2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7
ใช่เอาต้องในเตาเผาอ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวลงไปหาด้วยด้วย
เกิน
1 2 3 4 5 6
มันน่าจะไม่พอ
กล้าดู
7 8
ได้นี่กูก็
อ๋อ มันต้องเป็นคอกอย่างนี้ใช่ไหมพี่
1 2 3 4 5 6 7 8คือจะได้แบบ ไม่ต้องงงไงจะได้แบบรู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้อง
ยังใช่
ขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยาก
ไม่มีใครขัดด้วยอ่ะพี่เอา
ได้ของที่อยู่สูง
เนี่ย จบเพลงเลย
โอเค 1 2 3
เฮ้ยเลดโซน
เออว่ะทำไมจะทีละสตาร์นี่มันได้วะ
1 2 3
เฮ้ย
ใครจะผสมพันธุ์อีกตัวนึง
ไม่มีไฟ
เดี๋ยว
อ่ะเอามาใส่ก่อนนะใครผสมพันธุ์ เร็วๆเนี่ยเสร็จแล้วช่องนึง
เปิดนี่นี่เปิดนี่
ฮะ
นี่ใครผสมพันธุ์ผสมก่อนเลย1
เอ้า
ผมมีแกะสองตัวพี่
2 3 4 5 6 7 8 9โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่รู้มันจะเหมือนในเกมบอลไหมว่าแบบมีท่าเนี้ยแบบมีท่าเนี้ยอยู่แล้วแล้วพ่อแม่พันธุ์มันผสมกันเหมือนกันอย่างเงี้ย
แกะสองตัวได้ไหมพี่
เขาว่าลูก
จะได้ท่าติดมาด้วย
พอลูกมันออกมามันจะเป็นตัวร่างแรกนะครับ
ใช่ ลูกจะแบบว่าติดท่าของพ่อกับแม่มาด้วย
ได้ท่า
เหมือนมาผสมกัน
ใช่ แบบเหมือนว่าเป็นตัวเพิ่งกำเนิดมาแต่สึกมีท่าที่เก็บโคตรเก่งมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วอันนี้โซลาร์ใครเนี่ย เอาอ๋อ แล้วปาบอลใส่ <laughs> แล้วเลตต้าสู้โคตรเท่
เอาเป็นว่าลาตาต้าเวล19มันเวล31ลาตาต้าเวลไม่เลือดไม่ลดอ่ะ
1 2
<laughs>
เออเอาสิ
1 2 3 1
เลตต้าแห่งความ
ใช้
2 3
เท่
อ้าว
Quick Attack อ่ะติด
4
อย่าว่าแต่ละไอ้นี่เลย ขนาดไอ้ที่แข่งทัวร์นาเมนต์อ่ะ เออ แล้วถ้าเวลหนึ่งตะลุยยิมอ่ะ เป็นไงล่ะ
ใช่
ชนะด้วย
โปเกมอนลีกใช่ปะ
เฮ้ย
โปเกมอนลีก
นี่ตัวอะไรอ่ะ จับแป๊บเหมือนจะเป็นตัวน่ารัก
โอ้โห
น่ารักจังเลย
แม็กมา
โซโลอาร์คเอ้ามันคือโซโลอาร์คตัวเล็กนี่
โอเค
อย่าดูถูกนะครับลาดาต้า ถึงตัวเล็กจะถึงตัวมันจะเล็กแต่มันก็โหดนะครับ
มันอยู่ที่คนปั้น
ใช่คนปั้นเขา
เออ
มันอยู่ที่การใส่ skill พี่
อาจจะทำมันดีก็ได้
ไอ้นั่นมันใส่
มันก็คือ
skill ไปแล้วมันผสมกับดวงมาด้วยไง
ไม่ใช่ไม่ได้ผสมกับดวงมันอยู่ที่คนปั้นจริงๆ ไม่ได้อ่าน skill ก็ในระดับหนึ่งเว้ยถ้าผู้พี่เล่นกันนี้มาพี่เลยรู้ว่าแบบมันอยู่ที่การปั้นด้วยการผสมพันธุ์ตั้งแต่แรกว่าจะมึงจะได้
ใช่
EV เท่าไหร่ จะได้ EV และค่า status ค่า speed มาเท่าไหร่
มันจะมีแบ่งด้วยถ้าสมมติว่าทำไม่เนี่ย
เออ บางคนได้ max หมดเลยเว้ย
ได้แล้ว
บางคนไม่ได้ max หมดเลย นั่นแหละมันอยู่ที่ค่า EV ด้วย IV โปเกมอนโกอยู่ที่100ถูกป่ะ
อืม
IV เกมบอยเกม 3DS อยู่ที่6มีแค่6 IV นั่นแหละ
ของไอวีนี่สูงมา5นี่ยังทำกันลำบากเลยบางคนบอก
ใช่
นี่ผมเริ่มจะแบบว่าจะทำแล้ว
ใช่ต้องเล่นไปเรื่อยๆ
เริ่มแบบต้องวิ่งฟักไข่
ใช่แล้ว
ออกกำลังกาย เผาผลาญไขมัน
โอ้ยมึง ช่วยติดให้หน่อยมึง
<laughs> แต่ตอนนี้โซลาอาร์คตัวเนี้ยแม่งจับไม่ได้สักทีเหลือบอลไม่ไง มันตัวเล็กอะเหมือนร่างไหนไม่รู้อะ อ๋อมันคือร่างหนึ่งของเออใช่มันคือร่างแรกของโซลา
ร่างแรกหรือเปล่า
นี่ไงเราแบบไม่ต้องไปจับ
อาร์คนี่ โซลา
ดี
อะไรมาก
อา
นะแต่มันน้องๆเดี๋ยวน้องสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่เอาโปเกมอนตำนานผสมพันธุ์กันล่ะไม่ได้นะครับมันเป็นตัวเหมือนว่าตัวห้ามว่าห้ามเอาตัวนี้มาผสมพันธุ์กัน
มันแบนไว้
ใช่หรือ
เอ๊ะ
ใช่
กูก็จับไม่ได้สลัดโอ้โหแล้วตาที่
โซลาร์กได้
ไม่อยาก
ต้องขอนัดมีเอามาผสมพันธุ์ดิ
มี
เอานัดอยากเล่นโซลาร์อีกไม่ใช่เพื่อนอยากเล่นโซลาร์5ตัวไม่ใช่เหรอ
<laughs> โซลาอาร์คห้าตัว
เอาผสมพันธุ์สินัด
อะไร
โซลาร์5 ตัว
อารอนอารอนอารอน
อารอน5ตัว
ได้
ก็หาอารอนเพิ่มพี่
หายตัว
ใช่
คือตอนเนี้ยผมมีร่างหนึ่งโซลาอาร์คอะ
ตัวคนวางไม่ใช่เหรอ
จับไม่ติดสักที
ชิบหายแล้วเครื่องไม่
ไหนไหน
ทำ
ขึ้น
อันไหนคือร่างหนึ่งของโซลาร์อะ
คืนนี่ไง
ไม่พี่ขึ้นคนเดียวไงผมไม่ขึ้น
อยู่ใกล้ อ่ะเฟิร์สอ่ะ
ติดสักที
เฟิร์สวางงี้นะ
เออ
ตรงไหนโอเค
โอเค
ติดแล้ว
ไหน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 โชว์ดิเวลอะไรเวลอะไร
น่ารัก เอาโดนท้าสู้เลยเอามาเฮ้ย
อ้าว
เอ้ยนิฟมาวางเครื่องนิฟ
ใจเย็นดี ครับพี่ได้ครับ ไหนเครื่องอะพี่
เอาเดี๋ยวพี่ขอนี่ก่อน
เอาพี่ครับเผื่อไว้แล้วใช่ไหมพี่
ขอด้านละสี่บล็อก
ใช่
มันจะหันไปด้านละ4บล็อก
เอาว่าไงโปเกมอนเทรนเนอร์เวล4
อืม
โอเคของนี้ไปตรงนี้1 2
เอาแปลว่าผม
นะ
3
ต้อง
ครับพี่
ออกไปอีกบล็อกหนึ่ง
4 1 2 3 4เนี่ย
<laughs> เอาคอยกิน
เออใช่ผมต้องออกไปอีกบล็อก
ใครเอา
วางนี้วางนี้ นิบ
โอเคครับพี่โอ้ย
วางอย่างนี้บล็อกนี้
คอยจะกินเหรอ
เฮ้ย
บล็อกนี้นิบ
เก็บคอยไฟ
ไปก่อนเก็บ
ไหนพี่
นี่บล็อกนี้
ยังไม่ได้เลยพี่
เข้าตัวแล้วเนี่ยอ่ะ
ยังพี่เนี่ย
ขอที่
วาง
ได้ละ
ขุดนะครับ
โอเค
โอเคเอาไปก่อนอ่ะ
ขอที่ขุดนะครับมันผิดอะผิด
อ๋อวางมันได้ละ4 4นะ
บล็อกไง
โอเค
โอเค
อ๋อ
อ่ะ
เฟิร์
คิดว่า
พี่โบ๊ท
สเล่นตรงแล้วโอเค
ใครเอาไทโนลิต้าอ๋อ
ฮะ
คิดว่าตัวป่า ติดป้ายชื่อไหมพี่จะได้ไม่
เออ
เออพี่โบ๊ทผมยืมไทรันนิต้ามาผสมพันธุ์ได้ไหม
งงว่าเป็นของใคร เออใช่ไหมพี่
<laughs>
มันได้ป่ะพี่กึ่งเทพอ่ะ
ได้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 เพราะมันไม่ได้กึ่งเทพเลยแต่มันเป็นตัวโปเกมอนธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่
แค่พลังมันเข้าขั้นถึงเทพเท่านั้นเอง
จัดไปพี่
ใช่เดี๋ยวเราก็เถียงอีกน้องเถียงอีก <laughs> นัดเป็น
เอออย่า นี่
พลังกูบอกว่าพลั
ประเด็น
นี่
งมันถึง
เหมือนไรไงเถียงกันแบบ
สู้เทพ
พี่มันกึ่งเทพนะพี่นัทไม่ได้พลังเทพมันได้แค่กึ่งมันไม่ใช่เทพนะครับพี่ไอ้เหี้ยความที่แล้วนัทบอกเป็นเทพไงนัทเลยบอกน้องนัทที่เถียงกันน้อง
อืม
เออใช่แถวบ้านเราเกิดซิลานิต้าด้วยนี่หว่า
ใช่ใช่เดี๋ยวเอานี่ก็ได้ผสมพันธุ์ก็ได้
ไม่อย่ารื้อฟื้นนี่บางที
<laughs>
ปล่อยมันไป
<laughs>
เรื่องมันเลยไปแล้ว
ตัวละอา น่ารัก
ไอ้โพนี่จับแป๊บ
เฟิร์สเอาโซลาร์มาเดี๋ยวพี่ผสมพันธุ์ให้เออเฟิร์สผสมพันธุ์เองดีกว่าเฟิร์สเอาไปเลยนั่นเดี๋ยว
ผมไม่มีสโลอาร์ค
ผมมีโซลาร์
เฮ้ยผมมีแกะอะ ผมอยากผสมพันธุ์แกะเยอะ
โซอาร์คเวล
นี่มันจะล็อกไว้ใน
ไอเนี่ยเวล2
PC ว่าแบบว่าตัวนี้ห้ามมาออกมาเพราะฉันผสมพันธุ์กันอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีตัวไหนน่าผสมพันธุ์บ้าง
อืมเอาตัวอะไรผสมพันธุ์ดีกว่า
เฮ้ยใครมีชาเมนเดอร์อีกตัวหนึ่งอะ
เอาตัวอะไร ชาเมนเดอร์
เอามาผสมได้ไหม
พี่มีนี่ไงก็เอาอันนี้ลิซาดอนผสมพันธุ์เนี่ย
ฮะพี่ แล้ว ผมมีตัวเดียวนะพี่
ใช่พี่มี
ลิซาดอนอะ
ลิซาดอนด้วยไง
ถ้าพี่เทกับผมมา
เออมาฮะเอาไป
ผมมีนกเหล็กอยู่
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อแบบ ลิซาดอนของโบ๊ท
อืม <laughs>
เปลี่ยนชื่อมาแล้วลืมว่ะ
ใช่ไหมพี่ผมก็ลืมละตรงที่เป็นรูปเซฟปะ เอ๊ะไม่ใช่ดิ
เนะ
ต้องใช้กี่ตัว
สองตัว
ใครผสมพันธุ์การูด้าโคตรเท่ตัวอย่างใหญ่
ใช่ผมนี่แหละ แล้วมันจะ
เดี๋ยว
ตัว
ผสมพันธุ์กันยังไงอ่ะพอกดมาเน็ตแล้วกดไงต่อ
เดี๋ยวดูก่อน
พอเลือกออกมาสองตัวแล้วมันก็ไงต่อพี่
อ๋อ
ก็รอไปเรื่อย
แต่กรุด้าแม่งน่ารักจังวันลูกมัน
แล้วมันทะลุคอกเลยนะ
ลิซาดอนพี่เว้ยเลือด173 โจมตี
เดินเข้าไปเดินเข้าไปไอ้น้อย
123ป้องกัน99โจมตีแบบ
แม่ง
พิเศษ139ป้องกันพิเศษ
พี่
ผม
103
เอาลิซาดอนเก็บไว้ก่อนดีกว่า
พี่จะ save ใช่ไหม
ฮะ
พี่ save ใช่ไหม
ไม่ได้ save หมายถึงว่าพี่ดูอ่ะมาเฟิร์สไอ้นี้ไป
อ๋อได้พี่
ถ้านี่เอาตัวกูนี้กูไปกูจะบินยังไงอ๋อมีอยู่มีชินเซอร์บิน
มี
เดี๋ยวไปเก็บเวลกัน
อยู่
มีหลายตัวไหมอ่ะพี่
ดีกว่า
มาเฟิร์สอ่ะมานี่มา
เอ้ยอ๋อเครื่องมีตรงนี้นี่
ฟักกันมันเลยวันนี้บอกเลยฟักกันมัน
ฟัก <laughs> นี่ รีซาดอน
มึงเอาลิซาดอนมาทำไม มึงเอาไปสิมึงเอาไปฟัก
เอ้าอ๋อเออว่ะ
พี่ฟักอีวุยอยู่แล้ว
อ่ะพี่ฝากตัวนี้ไว้ก่อนโซลาอาผม
โอเคพี่เอาไว้ในคลังให้หน้าสอง
ตัวน่ารักเลยเนี่ยพี่
โอเค มึงเน้นน่ารักหมดอะ แล้วมึงจะเอาชามันได้สองตัวทำไมอะ โอ้โหตัวของ
ฮะพี่
คือพี่โบ๊ท
นัดเอานัดมาเอาเครื่องนัด
เฮ้ย
พี่โบ๊ทวิธีใช้คือกด manage ใช่ป่ะ แล้วเลือกโปเกมอนออกมาสองตัวแค่นั้นพอใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็รอใช่ใช่เพิ่ม
เอาเข้า PC ก่อนใช่ไหมพี่
นี่ปะ ผสมมันไม่ได้เหรอ ต้องเป็นธาตุเดียวกัน โอเค โอ้น้องพี่บอกว่าต้องเป็นธาตุเดียวกัน
นี่
หึ
ใช่ก็คืออย่างนี้ได้ใช่ไหม อย่างนี้ได้
อ่า
ฮะ
ใช่พี่อย่างเงี้ยได้
ฮะ
แต่พี่อ่ะมันไม่น่าได้ป่ะ
ไม่อย่างเงี้ยได้ปะของกูนะ ทำไมอ่ะ
อีดิจิตอล
เจอราตาต้าไปหน่อย
ปามปาม
ทำไม
จุกรูฮูฮูฮู
อ๋อน้องพี่บอกว่าแต่ละตัวจะมีหินวางที่แต่ที่เหมือนกันสมมติถ้าเป็นโปเกมอนน้ำก็ต้องเอาน้ำมาวางไปข้างล่างเป็นใบแล้วก็มีใบบัวรอบๆอะไรเงี้ยอย่างลิซาดอนต้องเป็นหินเรียบใช่ปะใช่ลิซาดอนต้องเป็นหินเรียบตรงพื้น
อ๋อ ฮะ
โอ้โห
อ๋อ
แต่ปื้มส่งเว็บพี่หน่อย
หินเรียก
เรียบร้อย
โอเค
งั้นเราก็ต้องมาจัดใหม่
ใช่ อีวุยพี่ไม่ได้แน่นอนน้องบอกว่ามันต้องเป็นร่างเดียวกัน
แม่งหนีเลย
ต้องเป็นเออใช่พี่
โอเคครับผมนั้นเก็บ
แล้ว พื้นผมต้องเป็นพื้นอะไรนะพี่
พื้นหินอะไรเพิ่ม ของนี้
ของผมนี่ก็ต้องหินเรียบอะดิ
รายการเราโคตรเลียวไลท์พี่บอกเลย
ไอ้ยหิน
โพส
เขา
<laughs>
บอกว่าธาตุไฟ ต้องใช้ อะไรเนี่ย Nether ก็ได้
Nether
ใช่ป่ะเบิ้มใช้อะไรบ้างนะ
ถ้า Nether เหรอ
ใช้หินเรียบใช้หินเรียบ หินเรียบ
หินเรียบ
แล้วก็รอบกรงเป็นไม้สีน้ำตาลไม้ wood ธรรมดา
อ๋อธาตุหินพี่ธาตุหินธาตุหิน
อ๋อ
ใช่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อน
ของ นี้ธาตุไฟของนี้ธาตุไฟ
โยนมาสิเฮ้ย
แล้วต่อไปธาตุหินธาตุหินใช้หินหยาบหินธรรมดา หินหยาบไว้ตรงพื้นแล้วก็เครื่องเขาว่า
นม แล้วโนมอนอ่ะ
ใช้หินหยาบแล้วก็ใช้ หินหยาบหรือว่าถ่านหิน
ตัดไม้เลย
ใช้เขาบอกว่าใช้บล็อกถ่านหินไว้รอบๆไว้รอบๆเครื่องไว้รอบๆเครื่องไอ้เนี่ย
เอามา
รอบๆเครื่องเนี้ย เฟิร์ส
ไหน
ใช้ถ่านหินไว้รอบๆเครื่องนี้
แบบสักที basic ได้ไหม
รอบๆเครื่องแล้วเต็มแล้วตรงกลางเครื่องด้วย
อ๋อ
แล้วรอบๆเครื่องใช้หิน Nether ไว้รอบๆอีก
ไป
หิน Nether ไว้รอบๆอีก หิน Nether เว็บรอบอีกนะ และล้อมรอบด้วยเตาเผา
โอ้โห โอ้โหกรุณา ธาตุหินนี่โคตรยาก
โนมอนเหรอ
ธาตุหิน
เอาโนมอนก่อนอะ คารุ
อ่า
normal
ด้ามันโนมอนไง
ใช่ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเคลียร์ของผมกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีหนึง
แปลว่า part นี้พี่ไม่ต้องทำอะไรพี่รออีวุยก่อน
อืม
อีวุยพลังจิต
อันนี้ก็
เอาง่าย
เรา
โอ้ย
อีวุยพลังจิตใช้บล็อก
ถือว่า
แม่ขี่
เพชรอ่ะ อีวุยพลังจิตใช้บล็อกเพชรแล้วก็ขนแกะแล้วก็
โอ้โห
ไปจับมัน
หนังสืออ่ะ
คือ part นี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วไงพี่เราทำเครื่องเสร็จแล้วโอเค
บอลก่อน
เอ้ยใครทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ปัญหาแล้ว
โอเคพี่ดูท่า normal ก่อนนะ โอเคอย่าไว้ part หน้าละกันเดี๋ยวเอาให้วางเครื่องอะไรให้ครบก่อนเหลือของ
ใช่ไม่แน่ part หน้าเราอาจจะทำพื้นที่ให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วก็
นั้น
รอมาผสมพันธุ์กันอย่างเดียว
ผสมพันธุ์เลย
ไอ้เนี่ย ตอนนี้แม่งจับอะไรไม่ได้เลย
นะไอ้นัดเครื่องนี้นัดอ่ะของนัดอ่ะ
เอามา
จริงๆเขาบอกว่าห้องอะแต่งยังไงก็ได้แต่แต่ง4บล็อกคูณ4 คือมันจะแต่งให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้เว้ยแต่เราแต่ง4คูณ4ดีกว่า
เออพี่ อ๋อ เราไว้ทำ part หน้าใช่ไหมพี่อันเนี้ย
เราแบบมันผสมพันธุ์ได้จริงๆก่อน
ใช่
ใช่ถ้างั้นอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะลิซาดอนกูคิดถึง
เออ
ตัวไหนวะเนี่ย
คิดถึงด้วย
<laughs> ตัวไหนวะเนี่ย
คือรู้สึกว่าธาตุไอ้นี้มันง่ายสุดแล้วตั้งแต่ดูมาของนี้มันง่ายสุด
ใช่เกาะเป็นไม้
ใช่ของ
แล้วก็พื้นเป็นอะไรนะพี่จำไม่ได้ละ
พื้นเป็นหินหยาหินเรียบเรียบหมดเลยของมึงเลยของมึงใช้หินเรียบกับต้นไม้แค่นั้น
ใช่ใช่หินเรียบ อันนี้หินเรียบปะเนี่ยพี่ texture ผมเปลี่ยนอ่ะ
ไม่เรียบไม่เรียบหินหยาบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10
อ๋ออันนี้ยากใช่ไหมพี่ ไปถ้างั้นต้องเผาหิน เผาไว้ก่อน วิ่งเผาก่อนเลยดีกว่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นัดมาวางเครื่องนี้
ไป
ฮะ
เก็บ
เก็บไว้ไหน
เก็บ เก็บให้หมด
1 2
นี่เก็บให้หมด ไม่รู้ของใคร
2 3
ผมเข้ากล่องให้ด้วย
1 2 3 4นี่นัด
มานี่เหรอ
ดูนะ
Cobblestone
แล้วลองดูดิเล็งจุดดิใช่ป่ะ ใช่ไหม
โอเค
อืมใช่ใช่
ข้างหลังเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
จุดนี้ใช่ไหม
เฮ้ยปิดนี่ปิดนี่
สามสี่
โอเค
ป้าบ ป้าบ ป้าบ
ผมเห็นน้องผมเล่นแบบ poixelmon บ่อยไงผมเลยเฮ้ยทำไมเราลืมเรื่องการฟักไข่โปเกมอนเราไปกันเลย
ใช่เพราะว่ามันต้องมีพี่อันเนี้ยระบบเนี้ย มันขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ ต้องปั้น
ขาดบ่ได้
บอกเลยพอตอนท้ายเราก็ต้องมาสู้กัน
ใช่เหมือน Lucky Block
ใช่แต่มันยากกว่า
แต่ว่า
Lucky Block
ใช่
เพราะมันต้องปั้น
เพราะว่าเราต้องมาปั้นเอง
รอ
ใช่
นี่มันปั้นมือนี่นะ
ทุกคนเขา ทำตัวแบบดีๆกันเรารอก่อนนะฮะ
โอเค อย่า part หน้าเนี่ยเรามาทำเป็นห้องปิดแม่งเลยปิด
ใครริวผมมาอีกตัวเมื่อไหร่นะรู้เรื่อง
ไปเลย อ๋อปั้นไข่ริวปั้นไข่ริวเว้ย
อ่า ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวผม
มาเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมปั้น
ปั้นลิซาดอน
กับคุณป๋อง
มินิริวให้ เดี๋ยวผมอัพมินิริวเป็นไคริวให้
ให้กดพีทีแกจะ
โอเคครับผม
เปลี่ยนโปเกมอน
เอาไว้เรากันเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันเนาะโอเคถือว่า part นี้เรามาสอนเรื่อง craft ที่การในนี่แล้วก็อย่า part หน้าเดินมาแต่งห้องกันว่าธาตุอะไรเนี่ยต้องใช้อะไรแล้วห้องไหนเนี่ยเป็นธาตุของอะไรโอเคป่ะ
โอเคครับพี่โอ้แค่นี้ถือว่าได้เยอะแล้ว
โอเคผมไว้เจอใหม่ part หน้านะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับช่องใต้ description แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องตีด้วยนะครับผมนะครับ
ครับผมครับ
ช่องใหม่น้องเรานะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับต้นจากตอนที่ผมนี้ผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
เย่ เย่